ฮิตตันมาครับผมสวยจัดฮะ โอ้โหฮิตตันมาเสร็จยังไงต่อ Q มาครับผมไปฮะยังไงอีกมีอีกไหม โอ้โหโอเคครับผม5,900ใครอยากตาม ไปฮะเรามาเริ่มกันที่ bet 5กันเลยนะผมจัดไป10หมุนก่อนเลยครับผมมาฮะกดเทอร์โบไปด้วย มาครับผม K มายังไงต่อครับผม K มาเสร็จแล้วยังไงต่อไปครับผมไหลไปให้อีก8หมุนสุดท้ายมาครับผมสีม่วงมาครับผมไปฮะเหลืออีก3 4 5 6แล้วผมโอ้6ลูกเหลือลูกเดียวโอ้โหลูกเดียวก็ไม่เข้านะแม่ไปครับผมไปฮะยังไงต่อมาครับไปฮะอีก1สุดท้าย A มาครับผมยังไงอีก A มาอีกครับผมสวยจัดครับมายังไงต่อไปโอ้10มาครับ ยังไงอีกครับผมมีอีกไหม เพิ่ม bet ไปเลยจะไป10หมุนครับผมมา กำไรมา40ก็ยังดีนะผมถือว่ายังเป็นกำไรที่สวยอยู่นะ ไปครับผมไปฮะเหลืออีก6หมุนสุดท้าย A มาครับผมยังไงเหลืออีก2 4 6 7ตัวโอ้ยเหลืออีกลูกเดียวโอ้โหลูกเดียวก็ไม่เข้าให้ไปอีก4หมุนสุดท้ายนะผมมา70แล้วตอนนี้ มาผมเหลืออีก6ลูกมาเหลืออีกลูกเดียวลูกเดียวอย่างนี้แปลกๆโอ้โหโอเครู้เรื่อง ไปครับผมเหลืออีกโอ้0หมุนนะผม ยังไงมาเหลืออีกลูกเดียวปะเนี่ยเหลืออีก3ลูกโอ้โหไม่ได้ไปครับผมเพิ่มต่อเลย ไป10หมุนนะผม จัดไป10หมุนนะ3ลูกมา ยังไงสีแดงมาครับผมโอ้โหมาครับ720 bet 30ก็มาเลยนะผมเปิดประเด็นเอาแบบหนักๆเลยนะ ไปครับผมมายังไง อีก4หมุนสุดท้าย10มาครับผม ไปครับผมเหลืออีก3หมุนสุดท้าย J มา J มาเสร็จแล้วยังไงต่อไปครับผมเหลืออีก2หมุนสุดท้าย A มาครับมายังไงสีแดงมาครับผมมาอีก720นะครับผมโอ้โหสีแดงลงบ่อยนะแตกสวยอยู่นี่ ไปครับผมแตกสวยกว่าสีแดงเลยนะจริงๆ A มาครับผมไปฮะเหลืออีก2 4 6 7ลูกนะครับผมเหลืออีก3ลูกเรียบร้อยได้เข้าฟรี bet 30แล้วครับผมมาฮะเข้าฟรี bet 30มาดูว่าจะได้ของดีของฟรีบ้างหรือเปล่า K มาฮะมาก่อนเลยประเดิมกันมาเลยนะผมไปฮะมาหมุนสุดท้าย K กับ J มาครับผมมาเขาเกิน15ได้หมุนมาอีก1หมุนนะครับผมแล้วได้หมุนฟรีอีกรอบหนึ่งQ มา4ตัวแล้วครับผมมาฮะยังไงต่อ10มาครับผม5ตัวครับมา เป็น9มาครับผมยังไงฮะโอ้โหหมุนสุดท้าย K ไม่มีโอ้โห bet 30ได้มา500ถือว่าสวยอยู่นะผมถือว่าสวยอยู่ ว่าไปนะผม ไป bet 100ต่อเลย10หมุนนะผม J มาฮะยังไงโอ้โหไปครับผมมายังไงอีกครับผมสีฟ้าไอ้สีม่วงมาสีม่วงมาเสร็จแล้วยังไงต่อสีแดงมาโอ้โหมาครับผม 2,400 ฮะมาดิรออะไรอ่ะหมุนสุดท้ายโอเคครับผมไม่เข้าไปครับผม J มาก่อนเลย3ตัวครับผมยังไง10มาอีกครับผม5ตัวฮะเหลืออีก4ตัวเรียบร้อย A กับ10มาเก็บไปครับผมได้เข้า feature แล้วครับผมมาฮะโอ้โหเข้าฟรี bet 100ด้วยอย่างดี feature เกมนี้บอกเลยเข้าง่ายจริงนะผมใครอยากตามไปตามมาได้ใต้ชื่อคลิปใต้คอมเมนต์เลยนะผม feature เข้าง่ายจ่ายจริงแตกสวยสุดๆนะผมไปฮะโอเคครับผมมา819บาทนี่ bet 100แล้วเนี่ยมา819โอ้โหจบละ J มา J มาเสร็จแล้วยังไงต่อไปครับผมอีก3หมุนสุดท้ายสีฟ้ามาครับผมยังไงฮะมาสีม่วงมาเต็มแผง 3,200 ครับผมสวยจัดไป2หมุนสุดท้ายนะผมมาฮะ1หมุนสุดท้าย J มา J มาเสร็จแล้วยังไงต่อโอ้โหไปครับผม K มาครับมายังไงอีกไปเพิ่มไป bet 200เลยครับผมมาจัดไป10หมุนมาครับผมยังไงฮะ10มาครับมายังไงครับผม10มาอีกครับสวยจัดฮะโอ้โหไปครับผมอีกแค่6หมุนสุดท้ายนะผมยังไงครับผมสีม่วงมาอีกฮะ5ตัวมายังไงต่อสีแดง A มาอีก5ตัวเหลืออีกตัวเดียวโอ้โหตัวเดียวก็ไม่ได้เข้านะครับผมไปฮะยังเหลืออีกสูงสุดท้าย10มายังไงสีแดงมาครับผมมาครับมา 9,600 โอ้โหยังสวยเลยลูกเดียวยังไงลูกเดียวเข้าไหมไม่เข้าว่ะโอ้โหจัดไปอีก10หมุนเลยครับผมมา 10มาครับผมยังไงอีกฮะไปครับผมยังไงมีอีกไหมมาสีเขียวสีฟ้ามายังไงครับผมไปฮะไหลไป5หมุนสุดท้ายขอสวยๆหน่อยปิดคลิปนะครับผม10มายังไงสีฟ้ามายังไงต่อไปอีก2หมุนสุดท้ายมา3-4ตัวยังไงต่อโอ้โห0หมุนนะครับผมจะหมดแล้วเหรอไม่มีเข้าแล้วใช่ไหมครับผมเฮ้ยตัวบล็อกถูกทำลายต้องถูกทำลายนะผมต้องทำลายอุกกาบาตต้องทำลายอุกกาบาต A มามาเข้าฟรีไป200มาดิมาดิครับบอกเลยช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาของน้องก้าวเลยนะไปครับผมเข้าฟรีไป 200K มาครับผมยังไงหมุนซ้ำโอเค K มาต่อครับผมเป็น11ตัวขาดอีก4ตัวเรียบร้อย J มาครบเรียบร้อยครับผม4ตัวมาครับผมไปฮะเหลืออีกหมุนสุดท้าย Q มายังไงต่อครับผม ไปฮะยังไงหมุนสุดท้าย ยังไงคิตตันมาครับผมสวยจัดฮะ โอ้โหคิตตันมาเสร็จยังไงต่อ คิวมาครับผมไปฮะยังไงอีกมีอีกไหม โอ้โหโอเคครับผม5,900ใครอยากตามไปตามก็ได้ใต้ชื่อคลิปใต้คอมเมนต์เลยนะผมสำหรับวันนี้นะขอตัวลาไปก่อนนะผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะผม ลงมา สีแดงลงมายังไงมีอีกไหมโอเคผมใครอยากตามไปตามเลยใต้ชื่อคลิปใต้คอมเมนต์สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่